การสอบสัมภาษณ์นั้น เพื่อทดสอบความรู้ความสามารถบุคลิกภาพ ทักษะ ไหวพริบ พิจารณาผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุด ดังนั้นผู้ที่เข้าสอบสัมภาษณ์ต้องเตรียมตัวให้พร้อม วันนี้ครูหนวด รวบรวมคำถามที่พบบ่อยในการสอบสัมภาษณ์บุคคล เพื่อรับตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้ลองฝึกตอบและแนวทางวิธีการตอบคำถาม ก่อนจะเริ่ม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ 1. แนะนำตัวเองและเล่าประวัติการศึกษา กล่าวถึงชื่อ วุฒิการศึกษา มหาวิทยาลัยที่จบ สาขาวิชา และประสบการณ์ด้านการสอน ผลงานที่โดดเด่นที่ประทับใจ เช่นนักเรียน A ชนะเลิศแข่งขันคิดเลขเร็วรางวัลชนะเลิศ บอกถึงแนวทางว่าทำอย่างไรถึงนักเรียน A ได้ชนะเลิศยิ่งดีครับ ข้อ 2 ทำไมคุณถึงอยากเป็นครู แสดงแรงบันดาลใจในการเป็นครู เช่นอยากถ่ายทอดความรู้ ช่วยพัฒนานักเรียน และรักการสอน ข้อ 3 คุณมีแนวทางการสอนอย่างไร อธิบายเทคนิคเช่น Active Learning การใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย และการปรับตามผู้เรียน ต่อด้วยยกตัวอย่างสื่อที่ใช้แล้วได้ผลกับผู้เรียนยิ่งดีครับ ข้อ 4 หากนักเรียนไม่สนใจเรียนคุณจะทำอย่างไร ใช้กิจกรรมเสริม เกม สื่อดิจิทัล หรือเชื่อมโยงเนื้อหากับชีวิตประจำวันของเด็ก ข้อ 5 คุณจัดการกับนักเรียนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างไร ใช้ความเข้าใจ พูดคุยเพื่อหาสาเหตุ ใช้วิธีเชิงบวก และประสานงานกับผู้ปกครอง ข้อ 6 คุณคิดว่าครูที่ดีควรมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อดทน ใจเย็น มีเมตตา มีความสามารถในการสื่อสาร และพัฒนาตนเองเสมอ ข้อ 7 หากคุณได้รับมอบหมายให้สอนในวิชาที่คุณไม่ถนัดคุณจะทำอย่างไร ศึกษาด้วยตนเอง ขอคำแนะนำจากเพื่อนครู หรือเข้าร่วมอบรม ข้อ 8 คุณมีวิธีการสื่อสารและทำงานร่วมกับผู้ปกครองอย่างไร เปิดช่องทางสื่อสาร นัดประชุม ใช้แอปพลิเคชัน หรือแจ้งข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ข้อ 9 คุณจะทำอย่างไรถ้าพบว่ามีนักเรียนถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียน แจ้งผู้บริหาร ให้คำแนะนำแก่นักเรียน และสร้างบรรยากาศห้องเรียนที่เป็นมิตร ข้อ 10 คุณมีเป้าหมายในอาชีพครูอย่างไรในระยะยาว พัฒนาทักษะการสอน ศึกษาต่อ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ข้อ 11 คุณจะจัดการห้องเรียนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ วางกฎระเบียบที่ชัดเจน ใช้การเสริมแรงเชิงบวก และสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียน ข้อ 12 หากนักเรียนมีปัญหาด้านการเรียนรู้คุณจะช่วยเหลืออย่างไร ประเมินปัญหา ปรับรูปแบบการสอน และให้คำแนะนำเพิ่มเติม ข้อ 13 คุณมีวิธีวัดผลและประเมินผลนักเรียนอย่างไร ใช้ทั้งการสอบ การสังเกตพฤติกรรม การทำโครงงาน และแบบฝึกหัด ข้อ 14 คุณจะทำอย่างไรหากมีนักเรียนไม่ส่งการบ้านเป็นประจำ หาสาเหตุ พูดคุยกับนักเรียน และหาวิธีช่วยให้เขาส่งงานได้ ข้อ 15 หากคุณต้องสอนในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านทรัพยากร คุณจะรับมืออย่างไร ใช้สื่อการสอนที่หาได้ ปรับวิธีการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง ข้อ 16 คุณจะรับมืออย่างไรหากต้องสอนในชั้นเรียนที่มีนักเรียนจำนวนมาก จัดกลุ่มการเรียน ใช้กิจกรรมที่เหมาะสม และกระตุ้นการมีส่วนร่วม ข้อ 17 ถ้ามีผู้ปกครองวิจารณ์วิธีสอนของคุณ คุณจะทำอย่างไร รับฟังความคิดเห็น อธิบายเหตุผล และปรับปรุงให้เหมาะสม ข้อ 18 คุณจะรับมืออย่างไรหากต้องทำงานร่วมกับเพื่อนครูที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ใช้การสื่อสารที่ดี รับฟังกัน และหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของนักเรียน ข้อ 19 คุณคิดว่าการใช้เทคโนโลยีในการสอนสำคัญแค่ไหน สำคัญมาก เพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ แต่ต้องใช้ให้เหมาะสม ข้อ 20 ทำไมเราควรเลือกคุณเป็นครูผู้ช่วย แสดงจุดแข็ง เช่นความมุ่งมั่น ความสามารถในการสอน และความตั้งใจพัฒนานักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 20 คำถามในการสอบสัมภาษณ์มีข้อไหนตอบได้ดีกว่าครูหนวด ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างไว้หน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ